สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ พี่วุฒิพาทุกคนครับมาดูครับ ดอกท้อฮะ ดอกลูกท้อครับ เราครับถอยได้ครับ แต่อย่าท้อนะครับ นี่คือดอกลูกท้อครับ มีลูกท้อให้เราเห็นอยู่นะครับ เป็นชมพูชมพูเขียวเขียวชมพูครับ ดอกของเขานะครับ จะหอมมากๆเลยครับ หอมเย็นรัญจวนใจมากๆเลยครับ ไปยืนใต้ต้นท้อครับ ต้นท้อเราก็จะไม่ท้อครับ เราก็จะต้องเข้มแข็งครับ อย่าท้อเหมือนอย่างต้นท้อครับ ต้นท้อมีไว้กินครับ ไม่มีไว้ให้เราท้อถอยนะครับ แล้วพี่วุฒิก็พามาดูนี่ฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือกุหลาบครับ กุหลาบที่สถานีอ่างขางครับ สวยจริงๆเลยครับ ที่นี่ฮะสวย เดินไปยามเช้าๆนะครับ กลิ่นหอมภายในฮะ ภายในซุ้มภายในหลังคาโรงเรือนแห่งนี้นะครับ จะหอมเย็นสบายรัญจวนมากเลยครับ ทำให้เชิญชวนให้ทุกคนเข้าไปด้านในครับ พี่วุฒิชอบดอกกุหลาบนะครับ กุหลาบมีหนามนะยิ่งชอบใหญ่ๆใหญ่เลยครับ กุหลาบไม่มีหนามนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ <laughs> อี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  นี่คือบรรยากาศครับของกุหลาบครับ กุหลาบที่มีหนามสวยจริงๆนะครับ ที่อ่างขางครับ อากาศเขาเย็นครับ เขาปลูกดอกกุหลาบได้สวยงามมากๆเลยครับ อันนี้บริเวณนี้คือทางจะออกครับ จะออกจากสถานีเกษตรอ่างขางนะครับ ก็จะมีด้านนี้ก็จะมีซากุระปกติครับ ซากุระจะมีครับประมาณ อาทิตย์ที่เสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราเนี่ยซากุระทางด้านหน้าทางจะออกก็จะมีโอ้โหบานเต็มหมดครับเต็มถนนไปหมดเลย แต่วันช่วงนี้ไม่มีครับพี่วุฒิเลยถ่ายดอกกุหลาบเอามาให้ดูครับ ดอกกุหลาบยามนี้สวยครับ สวยจริงๆเลยครับ ยิ่งตอนเช้านะครับ จะโชยครับมีกลิ่นหอม มีหลายกลิ่นครับ เดินผ่านไปเนี่ยไม่ต้องเอาจมูกไปใกล้ๆครับ เดินผ่านก็ได้กลิ่นนะครับทำให้เรารู้สึกชื่นใจครับ มีรู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้เข้ามาในซุ้มของดอกกุหลาบแห่งนี้ครับ ของสวยๆงามๆครับ ดอกกุหลาบสวยๆอยู่ที่อ่างขางมีเยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่คือด้านหน้าครับ ดอกอะไรพี่วุฒิไม่รู้ละครับ เป็นดอกไม้เมืองหนาวทั้งนั้นแหละครับ ในอ่างขางครับ ดอกไม้เขาสวยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ วันนี้ครับพี่วุฒิอยู่ที่อ่างขางครับ บริเวณแถวนี้ครับ เดือนมกราแถวนี้จะสีชมพูไปหมดเลยครับ แต่ช่วง